สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Slam Dunk ราคาถูกผมมีโปรโมชั่นดีๆจาก Over Top Up มาแนะนำนะครับโปรโมชั่น 1 โปรร้อนแรงคูณ 2 เจ็บๆ ราคาโดนๆโปรโมชั่น 2สำหรับใครที่เคยเติมไปแล้วนะครับโปรไฟลุกโคตรคุ้มในราคาโคตรโดนนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผม boysick กับเกม Slam Dunk นะฮะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูเซนโดร่าง ADVANCE กันนะครับ ว่าพรสวรรค์ท่าของมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณเจ้าของ ID ก่อนเลยละกันคุณวันลบมากนะ เป็นคนในกลุ่มนะที่คอยเอาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเซิร์ฟจีนอะไรแบบนี้มาให้ดูกันเรื่อยๆนะอันนี้ต้องขอบคุณมากจริงๆที่ให้ยืม ID มาทำนะครับ ก็ต้องบอกว่าเซนโดร่าง ADVANCE นะครับ จุดที่มันจะรับสมุดได้เนี่ยนะครับผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของลูกแก้วนะครับลูกแก้วของมันเนี่ยจะใช้ประมาณ2ลูกแก้วเลยนะครับเท่าที่ผมกดส่องมานะครับคืออันนี้นะครับเซนโดร่าง ADVANCE นะครับ2ลูกแก้วแล้วก็น่าจะจำเป็นที่จะต้องมีเซนโดร่าง 100% ด้วยนะครับเพราะว่าร่างหนึ่งของมันเนี่ยสมุดของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ1ลูกแก้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้เป็น1ลูกแก้วนะครับประมาณนี้หรือว่าแลกเป็นบัตรได้5ใบอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็มันจริงๆแล้วมันจะมีอีเวนต์อยู่เหมือนกันนะครับของเซิร์ฟจีนเนี่ยนะครับคือมันจะเป็นอีเวนต์ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเรื่องของการกาชาหรือว่าเป็นเรื่องของการทำ quest นะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันเหมือนมีบอกประมาณว่าเอ้ยอัพเซนโดได้เท่านี้ได้ลูกบาสเท่านี้นะอะไรแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการทำ quest แล้วก็มีการกาชาเพิ่มขึ้นบ้างนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันจะมีบอกไว้เลยว่า เซนโดร่าง2เนี่ยนะครับใช้ลูกบอลลูกบาสเนี่ยประมาณ100อันนะครับ100อันเนี่ยหาจากอะไรได้บ้างนะครับก็ต้องเติมเงินอะไรประมาณนั้นมั้ง100อันเนี่ยไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับซึ่งผมไปดูในราคาของมันแล้วเนี่ย นะครับไอ้ลูกบอลเนี่ยนะครับมันจะมีให้ซื้อจำกัดแค่40อันเท่านั้นเองนะครับซึ่งอาจจะต้องใช้การทำ quest เพิ่มหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มีข้อมูลนะอันนี้ซื้อรายวันได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ก็โดยรวมแล้วราคามันน่าจะอยู่ที่ประมาณ3,000 ถึง 5,000 คูปองไม่น่าจะเกินนี้นะครับคร่าวๆนะซึ่งถ้าเข้าเซิร์ฟไทยก็น่าจะอยู่ที่ rate ราคานั้นแหละนะครับสำหรับเซนโดร่าง ADVANCE นะครับทีนี้อ่ะเดี๋ยวเราช่างมันไปนะเพราะว่าเซิร์ฟอื่นกับเซิร์ฟของ SEA เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้วเพราะเซิร์ฟ SEA มันลูกเมียน้อยอยู่แล้วนะครับก็สังเกตได้จากอีเวนต์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่พรสวรรค์ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาดูที่ ulti ก่อนแล้วกันก่อนที่จะไล่ไปดูทีละแถวนะครับ ulti ของมันเนี่ยนะครับในส่วนเสริมที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็จะเป็นเรื่องของมี sprint นะครับ sprint อันนี้ถือว่าดีมากนะในโหมด forward นะครับก็ทำให้ตัวมันวิ่งเร็วมากขึ้นแล้วก็อาจจะ combo หลายๆท่าด้วยนะอย่างเช่น sprint ไปตบ sprint ไป tip in อะไรแบบเนี้ยนะฮะก็อันนี้นะครับเป็นประมาณนี้ใช้ทั้งหมด10ใบนะค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยเพิ่ม speed ในการวิ่งอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เป็นท่า dip นะฮะเป็นท่า dip แบบใหม่นะครับก็คือจะ dip แบบหมุนตัวมันจะไม่ได้เป็นการเลี้ยงบุกแบบเดิมแล้วนะฮะก็คือมันจะเสริมแบบทำให้แบบมันมีท่าชูตอะไรที่ไวขึ้นนะครับใช้ทั้งหมด8ใบด้วยกันนะครับต่อแล้วก็เสริมกลไกการหลอกล่อนะเพิ่มค่าหลอกล่อมากขึ้นนะครับประมาณนี้แล้วก็ท่านี้นะครับเป็นท่าโหมด forward นะครับคือ กด drib ปุ๊บนะฮะ dunk เลยนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ใช้เวลาลักไก่นะครับ ดูเฟี้ยวอยู่เหมือนกัน แต่ผมไม่แน่ใจว่าท่านี้นะครับ มันสามารถสลับเป็นโหมดการ์ดแล้วส่งได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า ถ้าดูจากในพรสวรรค์ที่ผมดูมาคร่าวๆเนี่ย เหมือนจะไม่ได้มีท่าต่อเนื่องจากอันนี้นะ ในความคิดผมนะ คือมันท่าต่อเนื่องมันจะเป็นเหมือนแบบหลอกเลอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการ dunk อะไรแบบนี้นะ อันนี้รู้สึกว่าอาจจะต้อง หักขา2ครั้งก่อนหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะ เพราะมันมีเลข2อยู่ตรงนี้ แล้วก็รู้สึกว่าชาวแชทเนี่ยเขาจะบอกกันมาด้วยนะครับ อันต่อไปจะเป็นท่าป้องกันนะครับ ท่าป้องกันคล้ายๆท่าของ อิเคงามินะ คือจะย่อตัวลงต่ำเลยนะครับ แล้วก็ สามารถรบกวนได้นะครับ ซึ่งค่ารบกวนของเซนโดเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 6% เลยนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันช่วยลดเรื่องของการหักขาหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นท่าบล็อกนะครับ คือต้องกดไม่ใช่เป็นท่าบล็อก มันเหมือนเป็นท่าแบบ รบกวนแบบแปลกๆนะฮะ คือต้องใช้โหมด forward ก่อน แล้วก็เข้าไปรบกวนในโหมดการ์ดนะครับ ประมาณนี้ก็อาจจะทำให้ เขา เนี่ยตรงเนี้ยมันคืออะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ 0.7 นะครับ 0.7 อาจจะเป็นเรื่องของการดักทางเลี้ยงบุกหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นแบบเวลาเขาเลี้ยงบุกมาเราแบบสามารถที่จะดัก stun ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้มีคำแปลด้วยนะครับ ใครรู้ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะ ในเรื่องของพรสวรรค์ ulti ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งผมมองว่า อัพสัก 3 อันก็น่าจะเพียงพอกับการเล่นนะครับ 3 อันก็คืออัพมาถึงอันนี้เลยนะครับ ส่วนท่าป้องกันเนี่ยผมว่าเน้นตบเอาน่าจะดีกว่านะ แต่รบกวนก็คือจริงๆไม่ได้แย่นะ ในกรณีที่แบบเราเจอตัวที่มันตบยากจริงๆใช้รบกวนเอาในยุคนี้ไม่ได้แย่มากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้มันมีตัวตบยากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพรสวรรค์แถวแรกกันก่อนแล้วกันนะครับ แถวแรกนะครับในร่าง ADVANCE นะฮะจะเป็นพวกท่าแบบ jelly layup อะไรประมาณนั้นนะฮะอันนี้ก็จะมีให้ก็คือเหมือนเจลลี่ไปแล้ว fade นะคล้ายๆท่าของเซนโด2นะครับซึ่ง ท่านี้ มันก็เพิ่มตัวเลือกในการเล่นนะ เพราะในบางครั้งเนี่ยเวลาเราหลุดตัวประกบ เวลาเราเล่นเซนโดเรา drib ปุ๊บนะถ้ามีคนล้มเราเข้าไปหรือคนเขาแบบหลุดตัวประกบอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนมารอใต้แป้นอาจจะต้องใช้ถึง 2 คนนะครับ อันนี้ก็อาจจะทำให้เราแบบมีโอกาสในการยิงเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของการชูตกลางด้วย 5% แต่ไม่ชัวร์ว่าเป็นเข้าเป้าหรือว่าพื้นที่โล่ง แต่น่าจะเป็นเข้าเป้านะอันนี้นะครับ ถ้าต่อไปนะจะเป็นเรื่องของ การ tip in นะครับ tip in คือต้องเป็นโหมด forward นะฮะแล้วก็ต้องมีอาจจะต้องมี ulti ด้วยนะ เพราะถ้าไม่มี ulti ไม่สามารถใช้ท่านี้ได้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการ tip in เนี่ยต้องบอกว่าหวังผลไม่ได้มากนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นฟุกุดะรุคาว่าหรือว่าตัวอะไรก็แล้วแต่ที่มัน chip in ได้เนี่ยหวังผลแทบไม่ได้เลยมีฟุกุดะเนี่ยพอได้บ้างนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับรู้สึกว่าจะต้องหันหลังให้แป้นด้วยนะ <laughs> ถึงจะใช้ได้นะครับน่าจะต้องหันหลังให้แป้นด้วยนะครับ อาจจะเป็นแบบนั้นนะฮะก็อันนี้อาจจะดูเลอะๆนะครับ แล้วก็เพิ่มเรื่องของ แย่ง rebound มั้งนะครับแย่ง rebound กระโดดสูงอะไรหรือเปล่านะหรือว่า layup เข้าเป้าอะไรประมาณนั้นก็สำหรับแถวแรกเนี่ยผมว่าอัพแค่อันนี้ก็อาจจะพอหรืออาจจะไม่ต้องอัพเลยก็ได้นะครับเพราะว่าท่าเนี่ยผมว่ามันไม่ได้เป็น main highlight สักเท่าไหร่นะครับอ่ะต่อไปเป็นท่าการส่งนะครับการส่งมีอะไรเพิ่มบ้างนะครับนี่เลยครับเหมือนเรียวตะก็คือสามารถเบิ้ลบอลได้ไวขึ้นนะครับสามารถเบิ้ลบอลได้เวลาเพื่อนส่งมานะครับทำเกมได้รวดเร็วมากขึ้นอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในท่าที่เด็ดนะสำหรับผมนะฮะแล้วก็เพิ่มในเรื่องของ speed การส่งบอลนะครับมี buff ให้เพื่อนนะครับชูตกลางทำแต้มนะครับหรือ3คะแนนด้วยนะฮะถ้าผมจำไม่ผิด3อาจจะเป็น3คะแนนด้วยเพิ่ม 5% เลยนะครับประมาณนี้ค่อนข้างเยอะอันต่อไปเป็นท่าเหมือนเป็นท่าเงามายาแล้วกันนะครับอันนี้นะครับจะเป็นท่าแบบอ่ะหายตัวแล้ว step back ออกมานะครับอันนี้นะครับเหมือนแบบ คนทั่วไปเนี่ยเวลาเราเล่นเซนโดเนี่ยปกติเราหายตัวแบบนี้เราอาจจะแบบเลเลยหรือไม่ก็ dip ต่อถูกไหมแต่อันนี้มันจะมี step back ออกมาดึงเชิงออกมาได้นิดนึงนะครับถือว่าเพิ่มตัวเลือกในการเข้าทำเพิ่มมานิดนึงแต่อาจจะต้องดูหน้างานอีกทีนึงว่าเอามาใช้จริงแล้วเป็นยังไงนะครับแล้วก็เพิ่มในเรื่องของการชูตเข้าเป้าด้วยเหรอ เอ๊ะแปลกจังนะครับ อ๋ออันนี้มันเป็นอีกท่าหนึ่งขออภัยครับนี่มันมาจากท่านี้เป็นเรื่องของหักขานะ 5% นะแล้วก็ท่าต่อไปนะครับหมุนตัวแล้วก็ dip อีกทีหนึ่งนะครับคือมันจะมี dip 2 step คล้ายๆท่าแฟลชนะในความคิดผมก็แอบรู้สึกว่าอันนี้ มันเหมือนแบบเพิ่มจังหวะให้คนเขาพะวงมากกว่าหรือเปล่าว่าแบบเฮ้ยมันจะเลเลยหรือเปล่าหรือว่ามันจะ dip อีกรอบนึงนะครับผมว่าดีอยู่นะครับแต่ไม่ชัวร์ว่าสามารถ combo ท่าต่อได้หรือเปล่านะแต่ดูอย่างนี้น่าจะได้นะครับน่าจะ combo เปลี่ยนเป็นการ์ดแล้วแบบหลอกส่ง combo หลายๆ step อาจจะได้อยู่แต่ลำเยอะเกินอาจจะโดนเพื่อนด่านะครับประมาณนี้แล้วก็เพิ่มในเรื่องของ การรบกวนด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องของการเข้าเป้านะครับทำแต้มเข้าเป้าอะไรประมาณนั้นนะฮะอันนี้คือมันเป็นเรื่องของการทำแต้ม layup อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งไม่รู้ว่ามันบวกในเรื่องของการชูตด้วยหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่นะครับแล้วก็อันนี้ครับรับบอลแล้วหมุนตัวนะครับรับบอลแล้วหมุนตัวก็ ทำให้ดูพลิ้วมากขึ้น ส่วนตัวมองว่าอัพแค่นี้อาจจะเพียงพอนะ ส่วนมากตัว ADVANCE เนี่ยอัพแบบแถวละท่า2ท่าอะไรแบบนี้น่าจะพอใช้อยู่แล้วนะครับในร่าง ADVANCE เพราะสังเกตจากหลายๆตัวที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็น feel นี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นท่า fade ละนะครับ เป็นเรื่องของท่า fade กันบ้างนะครับ ท่า fade ของมันเนี่ยจะเป็นนี้ครับหลอก fade แล้ว dip แล้วหมุนตัวอันนี้360องศานะครับ ค่อนข้างดูเท่เหมือนกันนะครับ ดูเท่พอสมควรเลย แต่ว่าดูเหมือนว่าจะต้องใช้หลังจากที่เราหลอก fade ทันทีนะครับ คือถ้าเราหน่วงไปช่วงเวลาหนึ่งมันจะเป็นท่า layup ธรรมดานะครับ น่าจะเป็นประมาณนั้น แล้วก็อันนี้น่าจะมีการหลอกส่งด้วยนะครับอันนี้จะมีการหลอกส่งด้วยนะครับ ก็คล้ายๆเดิมนะ ดูไวขึ้นนะครับ แต่ว่า ใน way การเล่นเนี่ยมันเหมือนเดิมนะ คล้ายๆท่าแบบหลอก jelly layup แล้วก็หลอกส่ง แต่ว่าดูเหมือนมันส่งไวขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มเรื่องของการ buff ด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ อาจจะลดโอกาสการตัดบอลนะ อันนี้ลดโอกาสการตัดบอลมากขึ้นนะครับ อาจจะทำให้เรียวตัดบอลได้ยากขึ้นนะฮะ อันนี้ดูเร็วมากเลยนะครับ ดูเร็วมากเลย ดูเฟี้ยวอยู่นะครับ แล้วก็อันต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นท่าหลอก fade แล้วก็ fade อีกทีหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นท่าที่กอบรุคาว่ามานะในตอนที่เขาเจอกันในครั้งที่2นะครับ ก็ดูเร็วขึ้นนะ ดูเร็วขึ้นนะครับ อันนี้จัดว่าเฟี้ยวอยู่นะครับ แล้วก็มันจะมีเรื่องของการส่งบอลด้วย อันนี้คือผมว่าไฮไลท์เลยแหละนะครับ คือเพราะว่า fade ปุ๊บนะ dash หลอก fade แล้วส่งนะครับ อันนี้ ดูเท่นะครับ ในความคิดผมดูมันดูหล่อเท่มากนะครับ เป็นหนึ่งในท่าที่ผมว่าแม่งเป็น signature ของร่าง ADVANCE เลย ก็คือจะเป็นเนี่ยพรสวรรค์แถวเนี้ยแหละนะครับ แถวเนี้ยคือจัดว่าเฟี้ยวนะครับเฟี้ยวแบบเฟี้ยวมากนะครับ มีหลอก fade มีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ คือแบบใช้เยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ใช้ 8 ใบนะครับ นี่ใช้ไปอีก 10 ใบนะครับ อันนี้อีก 10 ใบนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับรับบอลปุ๊บถอยหลัง fade มาได้อีก 10 ใบนะครับ คือใช้เยอะมากนะครับ เสริมกลไกหลอกล่ออะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ผมข้ามไปนะครับอันนี้ผมข้ามไปท่าหนึ่งก็คือเป็นท่าแบบรับบอลแล้ว step back fade มาได้นะครับ อันนี้คือแถวเนี้ยผมมีความรู้สึกว่าควรจะต้องอัพเต็มทั้งหมดนะครับ อาจจะดูสำคัญกว่า ulti ด้วยหรือเปล่านะครับ อันเนี้ยผมว่าอัพเต็มหมดเนี่ยพอเล่นได้แล้วสำหรับพรสวรรค์แถวนี้นะครับ เพราะว่าเรื่องการส่งอะไรพวกนี้มันมีแค่เบิ้ลบอล เบิ้ลบอลนี่ก็จัดว่าเฟี้ยวอยู่นะ อ่ะ อันต่อไปเป็นเรื่องของการบล็อกกันบ้างครับ ถ้าบล็อกไม่มีอะไรมากนะ ก็คือ ใช้ท่า sprint ของ forward นะครับ แล้วไปตบแบบการ์ดนะครับ ก็ทำให้เราเหินตบได้น่าจะระยะบล็อกเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพิ่มมาเป็น 1 เลย แล้วก็ถึงบล็อกไม่โดนก็จะมีค่ารบกวนมาให้นะครับ คร่าวๆประมาณนี้ก็ ulti ของมันเนี่ยนะครับ เท่าที่ดูแล้วผมคิดว่า มีไว้สัก 2 ท่าก็อาจจะทำให้เราดูเฟี้ยวขึ้นนะครับ2ท่าก็ดูดีนะ อันนี้ก็ดูดีอยู่นะ เอาจริงแล้วมันดูลักไก่ได้นะ ถ้ามีเพิ่มเติมนะไว้สัก 3 ท่าเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วก็ สำหรับท่าเนี่ย อันนี้คือจัดว่าดีมากนะ พวกท่าหลอก fade อะไรพวกนี้นะครับ แถวเนี้ยผมว่ามีไว้ให้เต็มเนี่ยทำให้เพิ่มตัวเลือกได้เยอะมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับเซนโด1นะครับเซนโด1 Advance เนี่ย ในแนวทางการเล่นของมันเนี่ยผมว่ามันก็เหมือนเดิมนะ คือเล่นแบบ comp แบบอารมณ์ประมาณว่ามีตัวสกรีนหรือตัว isolation นะครับ มีตัวดึง 3 คะแนนหรือว่า isolation 2 ฝั่งอะไรแบบเนี้ยก็ดูไม่ได้แย่นะ แต่ผมคิดว่ามีตัว 3 คะแนนแล้วก็ยืนไกลๆอีกตัวหนึ่งอย่างพวกแบบ ไอตัว forward ของโชโยฮานากาตะร่าง advance ร่างแว่นนะร่างแว่นอะไรแบบเนี้ยหรือว่าโอดะหรือตัวที่มันยืนวงนอกอะไรแบบเนี้ยยืนไกลๆ isolation เอาผมว่าดูเฟี้ยวอยู่คล้ายๆการเล่นคล้ายๆมากี่2แต่ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวมากี่2เนี่ยมันจะก้ำกึ่งไปทางคล้ายๆเรียวตะแล้วก็ทำเองได้มากกว่านะครับเรียวตะมูโตะผสมกันอะไรแบบนี้แล้วก็ทำเองได้ด้วยเล่นได้หลายจังหวะนะครับผสมไปกับเซนโด1ด้วยก็ยังได้นะสำหรับมากี่2ส่วนเซนโดร่าง ADVANCE มันดูเหมือนแบบว่า มันดูพลิ้วไหวนะมันดูพลิ้วไหวแต่ว่าในความเก่งของมันเนี่ยในความคิดส่วนตัวของผมนะผมว่ามากี่2เก่งกว่านะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันดูแบบเพิ่มตัวเลือกในการเล่นมากขึ้นนะครับถามว่ามันจะเป็นตัว top meta ในตัวถือบอลไหมผมว่าน่าจะเป็นอันดับ2รองจากมากิร่าง2นะในความคิดผมนะฮะในความคิดผมนะอันนี้คือความคิดส่วนตัวเลยก็เอามาเล่นได้เพิ่มตัวเลือกในการเล่นได้มากขึ้นนะแต่ว่า
如果想要提高的话，还要提高你的
คือ shot selection อะไรแบบนี้ในการเลือกยิงส่งการทำเกมอะไรแบบนี้ผมว่าคนที่เล่นน่าต้องใช้ความเข้าใจเกมพอสมควรแล้วก็ต้องใช้ความชำนาญในการเล่นด้วยนะครับเพราะว่าการ combo ปุ่มของมันเนี่ยค่อนข้างยากนะสำหรับคนที่เล่นมือถือนะครับส่วนผมเนี่ยเล่นจออยู่แล้วค่อนข้างชินอยู่แล้วก็อาจจะง่ายกว่านะครับหรือเปล่านะฮะแต่ว่าคนเล่นมือถือผมว่าอาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าปุ่มมันเล็กในจอมือถืออะไรแบบนี้อาจจะเป็นหนึ่งในตัวที่เล่นได้ค่อนข้างยากนะครับถ้าเกิดว่าเล่นให้มันพลิ้วนะแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบฝึกซ้อมจนแบบกล้ามเนื้อเราจดจำในการเล่นท่าโดยที่เราไม่ต้องดูปุ่มได้แล้วเนี่ยผมว่าน่าจะเฟี้ยวอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะลดการตัดบอลมากขึ้นด้วยนะครับในเรื่องของการ combo ท่านู่นนี่นั่นนะครับผมอาจจะไม่ได้ดูละเอียดมากเพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้มีตัวเลยนะครับเป็นพรสวรรค์ให้ดูเอาอะไรประมาณนั้นก็ยังไงเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปดู gameplay กันก่อนละกันนะครับว่าเป็นยังไงนะเพราะว่าอันนี้มันจะมี gameplay ให้ดูด้วยนะครับเป็นของ คนที่เขากด rank กันเนี่ยมาเจอกันเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยละกันนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็น gameplay ในโหมดศึก อันนั้นน่าจะเป็นโหมดธรรมดานะ อาจจะเป็นการกด 3-3 หรือว่ากด rank มาเจอกันเป็น Super Slam Dunk หมดเลยนะครับ มากัน2 line-up formation การเล่นคล้ายๆกันนะ มาอีกทีมหนึ่งมีมากิ2นะครับ มีฮานากาตะร่างแว่น ADVANCE นะครับ แล้วก็มีแว่นโคงูเระนะครับ คือเล่นแผน isolation ทั้ง 2 ทีมเลยนะครับ 2 ทีมนี้นะครับ 2 ทีมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะเล่นประมาณไหน คือมากิ ร่าง2เนี่ยผมว่ามันดึงแบบดึงได้หลายตัวเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวถือบอลปุ๊บเนี่ยเอาเข้าไปเล่นแล้วเราก็ดูว่า จะยังไง อันนี้เหมือนฮานากาตะเขารู้นะครับว่าเพื่อนเราจะเล่นลูกฮุกนะฮะเขาเลยไปรออยู่ใต้แป้นนะครับ แล้วก็เซนโด2ครับถือบอลมาเซนโดร่าง ADVANCE ขออภัย อันนี้ชูตไปก่อนเลยนะครับ ยังไม่ได้เก็บ stack เลยแล้วก็ rebound ไปได้ครับฮานากาตะบอลมาที่โคงูเละโคงูเละกับโกไดเนี่ยคือมีไว้ดึงตัวประกบแล้วก็ฮุกไปอีกรอบนึงเป็นลูกลงครับ เรียบร้อยครับผม นำไปก่อน 4-0 แล้วทีมมากินะฮะแล้วก็เซนโดลูกนี้ครับขึ้นบอลมาทางฝั่งขวาส่งมาให้ตัวประกอบนะฮะแล้วก็ลูกนี้หลอก fade ยังเล่นไม่ได้ครับมี stack อยู่นะครับลูกนี้แล้ว fade มายิงลูกนี้ครับ แล้วเป็นลูกไม่ลงฮะแล้ว rebound ไว้ได้แล้วแว่นแตก โอ้โหส่งมาโดนตัดบอลไว้ได้เก็บบอลไว้ได้อยู่มากิยังไม่มี skin นะฮะมากิร่าง2แล้วลูกนี้โอ้โหโล่งๆเลยครับเนี่ยคือตัวมันเชี่ยจริงครับสำหรับมากิ2นะเท่าที่ผมดูคะแนน rank เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่โดนแบนทุกเกมในโหมดศึกสุดยอดแล้วลูกนี้ครับ step back มา shoot เรียบร้อยครับพื้นที่โล่งครับ มีการใช้ท่าใหม่นิดนึงนะตะกี้นะครับมีการควงหมุนตัวนะครับ6-2นะครับอันนี้มันเป็นเกมโชว์มากิหรือโชว์เซนโดครับเนี่ยโคงเลนี่ก็คือยืนนอกวงอย่างเดียวครับแล้วเนี่ยโอ้โห คือตัวมันเฮี้ยจริงครับมากิ2คือถ้าทำมันเยอะถ้าทำมันเยอะแล้วมันสามารถหลอกส่งได้ด้วยนะครับทำนอกทำใน layup หลอกส่งคือมันครบเครื่องจริงนะสำหรับมากินะครับตรงนี้ dash มายังเล่นไม่ได้ครับยังไม่ได้โชว์ step ของการหลอก fade แล้วส่งเท่าไหร่นะลูกนี้ชูตมาก็เรียบร้อยเลยครับ พื้นที่โล่งอีกแล้วครับเซนโด ไล่มาเป็น4-8นะครับบอลมาที่โคงูเระเอา assist จากมากิไปก่อนหรือเปล่าครับมากิได้บอลมาเล่นเหมือนเดิมครับแล้วลูกนี้โอ้โห เนี่ยจังหวะที่โกไดไปซ้อนแว่นนะครับทำให้มากิเลือกที่จะเล2ไปได้ครับลูกนี้แล้วฝั่งขวาคือเปิดโล่งเลยครับ ยังไงครับเซนโดลูกนี้ นารูโตะมาแล้วชูตไปแล้วเป็นลูกลงด้วยครับโอ้โหแม่นใช้ได้เหมือนกันนะ หลังจากที่ลูกแรกไม่ลงนะครับ3ลูกต่อมาคือลงทุกลูกเลยนะครับ มากิได้บอลมาแบบนี้เรียบร้อยเลยครับแล้วมาโชว์ชูตพื้นที่โล่งนะครับ เสร็จเลยครับ ปวดหัวจริงครับ คือที่มันเล่นแบบนี้ได้เนี่ยเพราะว่ามันมีตัว3คะแนนอยู่วงนอกนะครับไม่งั้นมากิจะไม่สามารถเล่นแบบนี้กับฮานากาตะได้นะครับเพราะว่าอีก1ตัวเนี่ย มันต้องไปประกบตัววงนอกไงเสีย2ดีกว่าเสีย3นะฮะแล้วก็ลูกนี้ตัดบอลไปได้อีกแล้วครับคือถ้าดูจาก comp แล้วเนี่ยมันเป็น comp ที่ดีทั้งคู่นะในความคิดผมนะฮะแต่ว่า ความสามารถในการตัดบอลของมากิเนี่ยมีมากกว่าแล้วก็ความสามารถในการสร้างเกมอะไรแบบนี้ของมากิมันมากกว่าเซนโดร่าง2นะถ้าดูแบบนี้แล้วชูตมาลูกนี้ไม่ลงด้วยนะครับ ในส่วนของตัวประกอบโชโยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า stat เขาดีขนาดไหนนะครับแต่ดูจากท่าการทำแล้วคล้ายๆมูโตะผสมกับฮาเซงาวะนะแล้วก็มันเป็นเปลี่ยนมาเป็นเซนเตอร์นะครับประมาณนั้นลูกนี้มากิยังทำไม่ได้นะครับแล้วมีหมุนตัวมันนึงฮะมากิลูกนี้ครับโอ้โหแล้วอาจจะกดผิดปุ่มอ๋อมี ulti ครับแล้วชูตไปเรียบร้อยครับ โอ้โหคะแนนแบบ double เลยครับตอนนี้ 16-8 ครับเท่าหนึ่งแล้วครับ เซนโดตอนนี้ยังไม่ได้โชว์เลยมีคนล้มแล้วชูตไปโดนแว่นบล็อกไว้ได้ครับ กลับมาเซตใหม่อีกครั้งที่มากิครับแล้วลูกนี้ขึ้นไปเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เอาเรื่องนะมากิตัวนี้ถือว่าเอาเรื่องนะเพราะมากิผมรู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งในตัวที่น่าจะกดยากนะครับเพราะว่าถ้า ulti มันมีเยอะนะครับแล้วเซนโดลูกนี้จะเล่นยังไงครับยังไม่ค่อยได้โชว์ของเลยนะแล้วชูตมาโง่ๆแบบนี้เรียบร้อยเลยครับ แล้วแว่นปล่อยบอลออกมาแบบนี้ก็ rebound ไว้ได้ครับ ชื่อทาคาโน่หรือเปล่า ulti ล้มมากิมาแบบนี้ไม่มีโซยัดยัดครับเรียบร้อยครับดังลงไป เฟี้ยวจริงครับมากิ เป็นหนึ่งในตัวที่ผมน่าจะทำ 100% ตั้งแต่แรกแล้วลูกนี้ฮะเนี่ยฮะจังหวะที่โกไดเขาแบบไปซ้อนน่ะ แล้วมากิเขาเห็นน่ะ ว่ามันเล่น2ได้เว้ยเซนเตอร์อาจจะต้องเดาบ้างหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเดาก็โดนเลหนึ่งอีกแล้วลูกนี้โอ้โห ได้หลอกส่งนะครับแต่ว่าทำบอลลั่นยังเก็บบอลไว้ได้อยู่นะแล้วชูตมาแบบนี้ก็เสร็จเลยครับยังป้องกันดีเหมือนเดิมนะครับมากิตอนนี้สกอร์นี่คือห่างกัน10คะแนนเลยนะครับชูตมาลูกนี้ไม่น่าลงครับ rebound ไว้ได้ครับ ทาคาโน่ชื่อทาคาโน่ไปก่อนแล้วกันนะแล้วลูกนี้แว่นเก็บบอลไว้ได้อีกนะครับคือตัวของฝั่งทีมมากินี่ค่อนข้าง ดีกว่าพอสมควรนะเนี่ยคือการทำเกมทำอะไรมันง่ายกว่าเยอะเลยครับ 22-10 แล้วครับตอนนี้ โอ้เซนโดยังไม่ได้โชว์ของเลยครับเหมือนแบบมาเล่นให้มากิตบหรือเปล่าครับเนี่ย แต่ต้องเข้าใจครับคือผมว่า skill play เขาไม่ได้ต่างกันนะแต่ว่าคือ comp ของเซนโดเนี่ยดูเล่นยากกว่านะครับมากิเล่นง่ายกว่านะครับการเข้าทำง่ายกว่าเยอะนะแต่ว่าเซนโดยังไม่ได้ใช้ท่า dunk ท่าอะไรเลยนะครับในตอนนี้ แล้วชูลูกนี้ไปไม่ลงนะครับ rebound ได้อยู่ครับฮานางาตะ อยากจะโชว์นิดนึงนะลูกนี้ hook ไปครับแล้วเป็นลูกลงด้วยครับ12คะแนนแล้วครับตอนนี้คะแนนห่างกันเท่าตัวเลยครับ29วิสุดท้ายไม่น่ารอดแล้วนะฮะ แล้วก็ลูกนี้ครับเซนโดลูกนี้ยังไม่เล่นแล้วโอ้โหเลหนึ่งไปครับเพื่อนยืนใกล้ไปครับตะกี้ถึงแม้ว่าส่งไปก็น่าจะไม่ได้ชูดพื้นที่โล่งอยู่ดีตรงนี้ซ้อนไว้สวยครับ โกไดครับไม่ได้เล่นเลยนะครับโกไดเกมนี้แล้ว ulti มาแบบนี้เหมือนมูโตะเดะเลยครับ ไล่มาเป็น14-24ครับแต่ก็น่าจะแพ้แล้วครับสำหรับทีมเซนโด ADVANCE นะไม่ได้เล่นนะครับแล้วลูกนี้ hook ไปโอ้โห คือเนี่ยมันตัวมันเฮี้ยจริงเว้ยมากี่สองอ่ะ แบบมันเฮี้ยจริงครับแต่ว่าต้องรอดูว่าของจริงมันเล่นยากขนาดไหนนะ ต้องรอดูครับน่าจะเป็นหนึ่งในตัวที่เล่นยากมากแหละสำหรับมากี่สองนะครับก็อ่ะจบไปนะครับต้องบอกว่าเหมือนเอาเซนโด ADVANCE มาโดนตบนะฮะในเกมนี้นะครับแต่ต้องบอกว่าเนี่ยมันยากครับมันยากนะครับคือ นึกไม่ออกเลยนะว่าจะหา comp แก้ยังไงเหมือนกันนะคือมันเป็น comp ที่มันต้องเดาครับพอเวลามันเล่น isolation จ๋าขนาดนี้แล้วมากี่เนี่ยมันมีความสามารถที่จะบีบให้เขาต้องเดามากกว่าเซนโด ADVANCE นะครับในความคิดผมนะฮะก็จะประมาณนี้หรือว่าเซนโดเขาอาจจะไม่ได้ช่ำมากหรือเปล่าไม่ชัวร์นะไม่แน่ใจนะว่าคนนี้เขาเป็น top rank ที่แบบว่ามีฝีมือขนาดนั้นหรือเปล่านะเพราะว่า Super Slam Dunk ในไทยเนี่ยคือฝีมือแบบไม่ได้เก่งกันมากไงแต่ว่าของจีนน่าจะเก่งนะครับแต่ว่าอันนี้คือ มันยากจริงครับมากิทำแต้มได้เองนะได้ไป6 assist ฮานางาตะก็สามารถทำแต้มได้ส่วนไอเนี่ยไอแว่นกับโกไดเนี่ยสองตัวเนี่ยมันเป็นตำแหน่งแบบดึงตัวประกบอยู่แล้วนะครับเกมนี้คืออาจจะไม่เล่นมากแต่ว่าแว่นเนี่ยได้บล็อกไป2ครั้งนะครับแล้วเก็บบอลไป4ครั้งเลยนะครับค่อนข้างสำคัญเหมือนกันแล้วก็น่าจะมี ulti ด้วยนะ assist ไป3ครั้งนะครับในส่วนของโกไดในเกมนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับคือเก็บบอลได้3ครั้งนะครับแล้วก็ assist ได้5ครั้งแล้วก็ในเรื่องของอันนี้น่าเป็น steal นะ steal ได้1ครั้งเท่านั้นเองในส่วนของเซนโดในเกมนี้คือทำอะไรไม่ได้มากนะครับเพราะว่ามากิตามติดนะครับมากิตามติดเลยก็ยากหน่อยนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็การปล่อยบอลไปเนี่ยนะครับ rebound อาจจะได้ก็จริงนะครับแต่ว่าความสามารถในการ หาพื้นที่โล่งเนี่ยของทีมมากิเนี่ยแม่งเยอะกว่านะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งผมมีให้ดูแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับก็ใครสำหรับใครที่อยากจะดู Sendo Advance เนี่ยผมก็แนะนำว่าไปดูใน YouTube เนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าเขาน่าจะมีมาลงให้ดูเรื่อยๆแหละนะสำหรับตัวนี้นะในช่องของพวกแบบอาร์แทนหรือว่า Together อะไรแบบนี้ก็มีมาให้ดูเรื่อยๆสำหรับ Sendo นะครับก็จัดว่าเป็นหนึ่งในตัวที่น่าเล่นแล้วผมอยากเล่นมากๆด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับส่วนพรสวรรค์ของมันเนี่ยใช้กี่ใบนะครับ คร่าวๆน่าจะประมาณ 160 ถึง 170 ใบนะครับใบละ 300 น่าจะเหมือนเดิมนะแล้วก็อาจจะมีโปรโมชั่นอะไรมาให้ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้มันน่าจะเข้าหลังมากี่นานพอสมควรเลยสำหรับ Sendo Advance นะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเท่านี้ก่อนนะถ้าเกิดว่าในส่วนไหนผิดพลาดไปอะไรยังไงผมขออภัยด้วยละกันเพราะมันเป็นภาษาจีนนะครับแล้วก็ผมอัดแบบโดยที่ไม่ได้มี take 2 take 3อะไรเลยอัดสดเลยนะครับก็จะมีให้ดูเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับเจ้าของ ID มากๆเลยนะขอบคุณมากจริงๆนะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้แล้วก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ